ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
ย่า เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ยังไม่ได้วันนี้อะไรเนี่ยฮะไหวไหม
เนี่ย
ขอโทษที
กลับไปนอนไปเดี๋ยวค่าตัวค่าตัวหายตับรับเองก็ได้ไป
ไม่ได้ ต้องยืน
ทำไมเอาแม่
วันนี้พี่สุไม่มายืนยืนไว้ให้มันครบครบ
อ๋อ หวัดดียังหวัดดียัง
เอาคุณผู้ชมค่ะสวัสดี
เอาวันนี้ก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิ
ผู้หญิงทำมาหากิน
น
อย่าว่ากันเลย
ไปทำอะไรมาไปทำอะไรมา
อย่าว่ากันเลยช่วงนี้ยอดตกก็ต้องแบบเรียกยอดนิดนึงก็ต้องไลฟ์สดคุณแม่ไลฟ์สดขายทุกวันเลยตอน
ค่ะ เออ
เอ้ยมันเป็นยังไงวะไฮแบบ
นี้ ยอดก็กระเตื้องขึ้น
ตักตักไม่เคยเห็นไฮไลฟ์สดเวลาขายปลานิล
ตอนนี้ไลฟ์ไลฟ์ในเพจนะคุณแม่จากที่คนดูประมาณไหนกลัวกลัวหนีกลัวหนี
ใช่ เออ ยืนไม่ไหวใช่ไหมที่จับสอง
กลัวหนีคือ
ประคองประคอง
คือคือเมื่อก่อนเนี่ยคนจะดูหกสิบร้อยหนึ่งห้าสิบคนตอนนี้คนดูเป็นพัน
อืม ว้าวทุกวันนี้เราต้องมีทางออกคุณผู้ชมค่ะในเรื่องของการทำมา
เออ
เออ
หากินไม่
ค่ะ
เหรอ
งั้นไม่รอดนะ
อืม
ต้องบอกเลยวันนี้จะมีคนมาสอนวิธีการทำมาหากินเอาแบบว้าวๆเลยเอาไหม
อ่า
เหรอต้องว้าวนะต้องว้าวนะ
นะ ว้าวว้าวว้าวขอต้อนรับเจ๊ม้าToy จ้า
คุณแม่คุณแม่ตัวอะไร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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ เจ๊ม้าToy นะคะ เจ๊ม้าToy เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกณบัดนี้นะคะนอกจากรัศมีแขแล้วนะคะก็มีเจ๊ม้าToy แหละค่ะเป็นคู่แข่งค่ะ อุ๊ย
เป็นเจ้าของเพจเจ๊ม้าToy
ค่ะ
ซึ่งในเพจขายอะไรบ้างคะ
เอ่อเริ่มแรกเดิมทีก็ขายเป็นของเล่นนะคะ
จ้ะ
อืม
ขายจนเจ๊งไปรอบหนึ่ง เปลี่ยนมาเป็นรถโมเดล
อ๋อตอนแรกขายเป็นของเล่นก็คือของเล่นนี่คือหลากหลาย
อ๋อ
หลากหลายของเล่นเด็กๆหลากหลายเลยค่ะ
ไปใช่ไหมฮะไม่ค่อยดีหรอตอนนั้น
ขายดีค่ะ
แล้วมาเจ๊งอ่ะพี่
F F เยอะมาก F แต่ไม่ไม่โอนไงคะ
ไม่โอน
เอฟไว้เอฟไว้
F ไว้ก็กลับมาเป็นโมเดลรถ
เป็นโมเดลรถ
เป็นโมเดลรถอ่ารถสะสมนะคะ
อืม
เจ๊ก็เอามาประมูล
อ๋อขายในเพจเลย
ขายในเพจประมูลในเพจเลยค่ะ
ไม่ได้มีหน้าร้านไม่ได้มีแผง
ไม่มีค่ะเจ๊จริงๆเจ๊ตั้งตั้งใจจะอ่อยผู้ชายแหละแหละ
เออ เออเออเออ
นะคะเพราะว่า เพจเจ๊
เดี๋ยวนี่อย่าดึงขึ้นมากตรงนี้มันล้าง
แม่แม่อยากเห็นลีลาของเจ๊ม้าน่ะ
เออ เอามาสิลองขายสิ
ได้ค่ะ
ต้องมีของไหมต้องมีของ
ต้องต้องมีเอาเอารถเข้ามาเอารถเข้ามาไหมอ่า
เอาเอารถมาได้เลยค่ะ
เอามาเด็กๆยกของมา
ได้เลยได้เลย
เย้ อันนี้คือของที่เราขายอยู่ทุกวันนี้
อันนี้เป็นเป็น เริ่มเริ่มแรกเดิมทีที่เป็นรถโมเดลนะคะอันนี้เจ๊จะเอามาประมูลทีละคันสองคันหรือไม่ก็เป็นเป็นเป็นเซตเลย
เออ
แต่น่าสนใจนะถ้าคนเล่นรถเขาชอบเลยนะแบบนี้
ใช่ค่ะ
แล้วอยากเห็นลีลามา
ได้เลยค่ะ
ลองดูค่ะลองดู
ว่ายังไงคะโอ้โหวันนี้มีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลยแน่นอนแหละค่ะเมียเมียคุณคงไม่ให้เข้ามาดูเจ๊หรอกแอบเข้ามาใช่ไหมอ้าววันนี้เจ๊มีรถหลายๆชนิดมาเลยนะคะรีบนะคะเจ๊มีเวลาไม่มากนะคะอ่าเซตแรกก่อนเลยดีกว่าอันนี้เป็นรถโบราณนำเข้านะคะอันนี้นำเข้ามาจากสามเพ็งค่ะนะ คันนี้นะคะเจ๊เปิดที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเปิดที่หนึ่งร้อยบาทขออย่างเดียวค่ะขออย่างเดียวนะคุณผู้ชายนะคุณผัวผัวของเจ๊ทั้งหลายนะคะ
เออ
มึง F แล้วช่วยโอนด้วยมึง F แล้วช่วยโอนด้วยนะคะ ตอนนี้มีแค่สองร้อยกว่าคนนะคะแป๊บนึงนะคะ
ยังไม่ขาย
ยังไม่ขายไม่ได้ยังขายไม่ได้ค่ะ
สองร้อยไม่ปล่อยจ้า
ไม่ปล่อยไม่ได้ค่ะ
ต้องการต้องการคนเท่าไหร่ต้องการคนเท่าไหร่
จริงๆสิบคนเจ๊ก็ดีใจแล้วสิบคนเจ๊ก็ดีใจแล้ว เอาไปเลยค่ะเซตนี้เจ๊เปิดที่ศูนย์บาทใครอยากได้ bid มานะคะ bid ละยี่สิบบาท bid ละยี่สิบบาทเริ่มเลยนะคะให้เจ๊นับหนึ่งถึงพันแล้วเริ่มเลยนะคะ อ่ะเชิญค่ะ
ตึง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 
อ่ะคุณอนิกรมาแล้วยี่สิบบาท อ่ะสี่สิบบาทอ้าวคุณคุณชัยณรงค์มองทำไมอย่ามองไม่ต้องกด love ไม่ต้องกดไลค์ประมูลเจ๊อยากได้เงินเจ๊ไม่อยากได้ไลค์เว้ย
อย่างนี้อย่างนี้
อะไรอย่างนี้
มันเริ่มมาแบบนี้
ค่ะ
เล่นไปด้วย
เล่นไปด้วย
น่ารักหยอกเอิญคนที่เขียนคอมเมนต์มาด้วย
ใช่ค่ะ
ไลฟ์ไลฟ์วันหนึ่งกี่ชั่วโมงพี่
เออสองถึงสามชั่วโมงค่ะ
เก่งอ่ะ
เหนื่อยค่ะ
ใช้พลังเยอะมาก
ใช้พลังนะ
ถามนิดนึง
ครับ
มีมีแฟนคลับเราถามไหมว่าเป็นใช่ไหม
อืม
อ๋อ
เขาสงสัยไหม
เจ๊ก็บอกให้ดูสภาพเจ๊สิคะนะคะสวยขนาดนี้ เป็นได้ยังไงล่ะคะ
พี่ไฮว่าเป็นไหม
เออก็ชักสงสัยห้าสิบห้าสิบเพราะ
พี่ตั๊กว่าเป็น
แม่บ้านมีหนวด
ไม่เป็น
น่าสงสัย
เออเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะไม่เป็นค่ะ
วันนี้มาพร้อมลูกพร้อมเมีย
อ๋ออย่าอย่าเรียกอย่าเรียกเมียนะคะเรียก roommate ดีกว่า
roommate แล้วแล้วแล้วลูกนั้นได้มายังไง
อันนั้นพลาดค่ะ
แล้วทำไมถึงมาแต่งหญิงมันเริ่มมาได้ยังไง
อ๋อก่อนหน้านี้ เจ๊คิดอยากค้าขายไปซื้อผ้านวมมาสั่งผ้านวมมาผ้านวมพร้อมพร้อมเซตเขาขายกันหกเจ็ดร้อยเราก็บอก roommate เฮ้ยมันก็น่าลองเนาะเราก็ไปซื้อมาต้นทุนสี่ร้อยเราขายแค่ห้าร้อยห้าสิบเอากำไรแค่ร้อยเดียวเปิดไลฟ์วันแรกเลยค่ะ
แล้ว
สี่คนที่เข้ามาดู จ้ะรูมเมทลูกสาวอีกสามคน นอกนั้นเงียบกริบ
อืม
วันแรกนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
นี่ไงนี่ไง
อ่ะถือว่าวันแรก
วันแรกค่ะเราถือว่าแค่เปิดตัววันที่สองได้มาเจ็ดได้มาสิบ
เออ
อย่า
มา
เฮ้ย
มันมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นมันมีวันหนึ่งค่ะ เจ๊อะขายแล้วขายไม่ค่อยได้มีแต่คนเข้ามาหัวเราะเข้ามาดูแล้วก็ไปโอ้สิบคนแล้วอันนี้สิบคนแล้วอ้าวเหลือหกอีกแล้วอ้าวเหลือสี่
อืม
เออขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง
สี่คนก็คือ
ก็อย่างเงี้ยเออ
ใช่ไหมคะ
เมียลูก
เจ๊ก็รู้สึกหงุดหงิดสิคะ
เออ
โอ๊ยไม่ไหวแล้วเนี่ยเจ๊ไม่ไหวแล้วหลุดปาก แล้วมันมันมีคนกดหัวเราะแล้วก็เรียกเราเจ๊ขึ้นม
เอออ๋อ อ๋
อ๋
า
อโอ้ที่มาคุณแม่
อ
ค่ะความรู้สึกเออตอนนั้นก็ยังไม่คิดอะไรใช่ไหมคะเอาวันรุ่งขึ้นก็ไลฟ์แต่เป็น
อืม
ผู้เป็นผู้ชายแต่งผู้ชายแล้วก็ทำเป็น
กระเทยอะไรเงี้ยว่าไป
กระเทยเฮ้ยคนเริ่มเข้า
เออ
คนเข้ามา
มาคนเริ่มซื้อพอ อ่ะไหนๆไปมันซะเลยดีกว่าค่ะ
ในไหนก็
ไปมันซะเลยนะคะก็ลองแต่งหน้าแต่งตา
เออ
ก็พยายามแต่งให้สวยนะคะค่อยๆเขียนคิ้วทีละนิด
ฟาดคิ้วอย่างนี้เลยเหรอตั้งแต่แรก
เจ๊ตั้งใจจะแต่งให้ได้อย่างเงี้ยแต่พออันนี้ได้เล็กเอาอันนี้ใหญ่ขึ้นไปข้างเอาตรงนี้ให้ให้มันใหญ่จะเสมอกันอ้าวมันใหญ่กว่าข้างนี้อีกก็ต้องเติม
เออ ก็เติมให้มันเท่ากันไปจนเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
เติมอยู่เรื่อย
อืมดีค่ะ
แล้วคนชอบไหม
คนชอบคนชอบมากเลยค่ะ
ของขายได้ไหม
ของขายได้ดีเลยค่ะ
อ๋อ
เห็นบอกว่ากำไรเป็นหมื่น
คนเราอ่ะ
จริงค่ะตั้งใจออกจากงานเลยเจ๊ประมูลเจ๊ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทต่อคันคนอื่นขายคันละร้อยห้าสิบร้อยเก้าสิบเจ๊มันน้อยไปเนาะ
จ้ะ เออเออ
เผื่อขายเหมือนคนอื่นไม่เกิดเจ๊ประมูลทีเป็นเซตหรือมันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออเออ
อ่าเราเล่นเป็น
ยกเซต
เซตนี้มีหก
กลุ่ม อืม
เจ๊เปิดราคาที่หกร้อยบาทเชื่อไหมคะชุดนี้บางทีขายได้ถึงสามสี่พันบาท
โอ้
ไม่ธรรมดาจริงๆเลยเจ๊ม้าของเราเนาะพักกันแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวมาฟังเรื่องเล่าจากคนไม่อายทำกินกันต่อ
ผู้หญิงทำ
ร่วมทำมาหากินโดยคิวติน hair tonic serum เซรั่มช่วยดูแลเส้นผม
เชื่อไหมคะชุดนี้บางทีขายได้ถึงสามสี่พันบาท
โอ้
จริงค่ะเพราะว่าคน
เพราะอะไรคิดว่าเป็นเพราะอะไร
หนึ่งด้วยรูปลักษณ์หรือสภาพ
ลูกเล่น
แล้วก็แล้วก็เชียร์อ้าวผัวขาแล้วผัวไม่สู้เขาเหรอคะอ้าวคุณธนิตคุณธนิตขาผัวน้อยมาแล้วผัวน้อยมาแล้วสู้เจ๊ช่วยเจ๊หน่อยช่วยเจ๊หน่อยนะคะอ่ะ
เขาก็สนุกตามเราไปด้วย
ขาสนุกตามโดยเขาที่เขาไม่รู้หรอกว่าเขาราคามันสูงไป
โนโนคุณแม่โน
กลายเป็นมีแฟนคลับเลย
มีค่ะส่วนมากจะเป็นผู้ชายอย่างนั้นเลยค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ชอบชอบแต่บอกว่าจนเขาไม่รู้ว่าราคามันสูง
ก็ต้องบอกว่าจากอันนั้นแล้วยังไงเอกลักษณ์ต่อไปของเราคือต้องทำให้มันเก่า
อันนี้ใช่ไหม
ที่ที่ต้องทำให้มันเก่าเพราะพอหลังๆเริ่มดาวคนเริ่มเอามาประมูลมาเล่นมาทำเหมือนเรา
เออเออ เออ
อ้าวเหรอ
มันก็เริ่มยอดมันเริ่มตก
เราต้องหนีเราต้อง
เราก็ต้องหนีเนาะ
ดีว่าเจไม่ไปลาออกจากงานก่อน
เออ
โชคเดชบุญนะคะ
เออเดชบุญ ก็เลย
ก็เลยหันมาหันเหมาหารถพวกโมเดลพวกนี้เล็กๆคันหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งต่อหกสิบสี่ซึ่งมันเป็นรถใหม่แล้วก็เอกลักษณ์ของเจ๊เจ๊อยากเจ๊คิดถึงว่าคนไทยมันมีรถที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทย
อ่า
เออคือ
อย่างรถกับข้าว
เออ
ใช่ฮะอ่า
รถพุ่มพวงอะเนาะที่มีให้ต้องเนงต้อง
อ่า รถพุ่มพวงใช่
เออ
เนงอ่ะ
แต่วันนี้
รถขนขายของ
รถคันนั้นไปอยู่กับพี่เปิ้ลจารุณีไปแล้ว
อ๋อเหรอ
จ้าจ้าแล้วรถสองแถวบางกะปิ
อันนี้มีต้องมีอ่าอันนี้ต้องมี
รามนะคะ อ่ามีขวดเศษเหล็กหนังสือพิมพ์มาขาย
อ๋
อ๋อ เออเอกลักษณ์
รถขายของเก่าอ่ะคุณ
เราขาย
เลย
แม่
ของเก่าค่ะแล้วมันมี
เออและรู้ไหมเขามีรถของเราด้วย
เหรอ
เนี่ยเนี่ยอันบอ
รถของอันนี้ไง
นี่ค่ะ
น่ะเย่รถ
ทำพิเศษให้เราเหรอรถ
นี่ค่ะ
แห่
แห่รถแห
อันนี้เป็นเป็นรถ่แห่ของ
ผู้หญิง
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 ทำมา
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 หากิ
หากิ
หากิน
น
น
ค่ะ
เอ้ยขอบคุณเจมา
ขอบคุณครับคือเห็นเมื่อกี้เห็นพูดถึงพี่เปิ้ล
ไอ้ทางเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
จารุณี
อ๋อค่ะ
เออ
หมายถึงว่าพี่เขาเป็นลูกค้า
พี่เพิ่มมาเป็นลูกค้าได้ไงเนาะ
ก็ตอนนั้นเจ๊ได้มีโอกาสได้ร่วมงานใกล้ๆที่พี่เปิ้ลแล้วพี่เปิ้ลมีคน้ไปเล่าให้ฟังว่าเจ๊ทำรถประเภทนี้เจ๊ก็เลยอยากได้รถเล่หนัง
โอ
โอ
อือหือ
อย่างเงี้ยค่ะ
้
แล้วรถขายผักที่เรามีทุกอย่าง
จ้ะ
อืม
แล้วก็เจ๊มีรถพุ่มพวงอยู่คันหนึ่ง
เออ
เจ๊ก็เลยเอาคันนั้นขายให้แกไป แล้วก็รถเล่หนังที่เป็นชื่อดังๆของแกก็คือเรื่อง
อ๋อ
ลูกสาวกำนัน
ลูกสาวกำนัน ทำให้แก
เหรอ
อืม
โอ้โหเมื่อกี้เห็นพูดเรื่องทำงานเห็น
ค่ะ ค่ะ
เออ
บอกว่ากลับมาทำงานแล้วงานอะไร
ค่ะ อ๋อเจ๊ทำอยู่เบื้องหลังละครนะครับตอนนี้เจ๊ทำผู้ช่วยผู้กำกับละคร
อ้าวโถ่เอ้ยคนกันเอง
อ๋อไม่น่ารู้จัก
ค่ะ
ไม่น่ารู้จักดารงดารา
คนกันเอง
ค่ะ <laughs>
อืม
เออ
ก็ได้อยู่อยู่
เออแล้วช่วงโควิดเหรอพี่
โอ้ช่วงโควิดลำบากมากโอ้ยอย่าให้พูด
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเจ๊ไม่ต้องร้อง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะ
ทำไมทำไมทำไม
เออ
หยุดสี่เดือนเต็มๆ
ละครละครนะหยุด
ของเจ๊กี่เดือน
ใช่ ของเจ๊ตั้งแต่กุมภามีนาเมษา
อืมมันก็เริ่ม
หลายเดือน
สี่เดือนประมาณสี่เดือนที่ไม่มีไม่มีรายได้เข้าสัก
ปลาย พฤษภามิถุนา
นอนนิ่งๆอะเหรอ
บาทเลย นอนนอนนิ่งๆนอนจะไม่มีเวลาทำงานเลยค่ะ
เห็นบอกว่าไม่ได้แค่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับหรือกลับมาทำงานตามปกติเปิดโรงเรียนสอนการแสดงด้วย
อ๋อเจ๊เปิดโรงเรียนสอนการแสดงอยู่ที่บางบัวทองนะคะชื่อโรงเรียนป๊อกเล็กม้าเหล็กนะคะ
อืม
ป๊อก
อะไรนะ
ป๊อกเล็กม้า
ป๊อกเล็ก
ใครจะไปเรียนมาเนี่ยชื่อยากมาก
เหล็ก นี่แหละค่ะ
ทำไมชื่อมัน
<laughs> ทำกับเพื่อนแล้วก็แยกสาขากัน
อ๋
อ๋อ
ค่ะเพราะพิมพ์ชื่อไหนมันก็ขึ้นถ้าใช้ชื่อม้าเหล็กคนเดียวเขาจำไม่ได้
อ
อ๋อ
ก็เกิดจำชื่อเจไม่ได้เขาเขาไม่ได้พิมพ์แต่จำชื่อตอนนี้ป๊อกเล็กม้าเหล็กมีตั้งสามคนพิมพ์ชื่อไหนก็คือมีเล็ก
มีป๊อกมีเล็กแล้วก็มีมาเหล็ก
มีมามา
อ๋
ค่ะ
อ๋อสาม
อ๋อสาม
อ
คน
คนสอน
สามคน
อืม
อะไรบ้างสอนตั้งแต่กี่ขวบ
สอนตั้งแต่ห้าขวบ
จนถึง
จนจนถึงสิบสามสิบสี่สิบห้าแล้วแต่ค่ะ
แล้วแต่เด็ก
ตอนตอนนี้มีคนโตก็เอาเอาพวกเอ็กต้าพวกนักแสดงร่วมอ่ะใครอยาก พัฒนาตัวเองก็มาหาผมผมก็จะสอนเขา
อื
ๆเอ้ยดีจังเลยอ่ะ
ม
ค่ะ
เนาะ
พูดถึงน่าทำหลายอาชีพมากเลยเนาะ
อืม
เยอะมากค่ะเยอะมากเลยค่ะตอน
อืม
ทำมาหลายอย่างแล้วที่รักที่สุดคืออะไร
นี้ จริงๆอ่ะเจ๊ทำงานพวกนี้เพื่อเพื่อเอาเอาตัวให้รอด
อืม
มันรักทุกอาชีพเลยค่ะ
อืม
นะคะว่าอย่างอย่างอันนี้อันนี้หยุดไปเราก็ยังมีอาชีพนี้เพราะทุกวันนี้เราอยู่อาชีพเดียวไม่ได้
อ๋อ
จริงเนาะ
จริง
จริงด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะไม่จ้างเราหรือไม่รู้ว่า
เจมาใช่
อืม
เมื่อไหร่เราจะทำไม่ไหว
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่โควิดจะไปอะเนาะมันก็
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างว่าเนาะ
อืมนี่นี่กำลังมองเห็นนี่สิ่งนี้ก็ทำด้วยเหรอฮะ
อืม
ใช่
ค่ะอันนี้เจ๊
กระเป๋า
มาขายกระเป๋าค่ะ
ฉันอยากจะรู้ใครจะซื้อมันมายกกระเป๋ามาดู
เออ
เฮ้ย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  เจ๊ม้า
ขา
อันนี้คืออาชีพหนูเหรอคะเพิ่มอีก
อาชีพเพิ่มอีกหนึ่งอาชีพค่ะ
คือ
คือขายกระเป๋าแฟชั่นนะคะผู้หญิงกับกระเป๋ามันของคู่กันค่ะนะคะคนสวยอย่างเราไปเลือกขายอย่างอื่นก็ไม่ได้นะคะขายรองเท้ามือสองก็น่าเกลียด
ใช่ แต่มันขัดกับหน้าคุณมาก
แต่ว่าสภาพไม่น่าขายกระเป๋าอ่ะ
แล้วคนซื้อไหม
ซื้อค่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
จริงค่ะ
ใครใครลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใคร
ก็เป็นส่วนมากเป็น เอฟ ซี เหมือนกันค่ะ
เอฟ ซี มาช่วยอุดหนุน
เออ
ใช่ใช่
อุ้ย เอฟ ซี น่ารักเนาะเหนียวแน่นอ่ะ
มีสองอย่างค่ะมันจะได้กลับบ้านไม่ต้องมาอะไรแล้วคือให้มันหมดหมดไปต้องไม่ต้องมาขายต่อแต่โทษทีค่ะยิ่งขายหมดเจ๊ยิ่งเอามาเจ๊ยิ่งเอามา
เออ
นี่
ค่ะ
หมดวิ่งออกมา
พ่อคุณฉันละเอ็นดูเธอคุณผู้ชมคนเรานะไม่อายทำกินจริงๆนะอันนี้
เนาะ จริงคุณแม่
ขยันน่ะ
คือไม่อายทำกินเลยอะขายวันไหนเวลาใดบ้าง
โอ้
อย่างอย่างเนี้ยเจ๊ไม่ได้เป็นไรเจ๊แค่วางวางรูปแล้วเขาจะรู้ว่าเราขายอะไรแล้วเขาจะทักมาตลอด
ก็เหมือนเราเป็นหน้าร้านเลยเนาะแล้วกระเป๋าเปิดขายตอนเพจเมื่อไหร่กี่โมงหรือต้องนัดกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่า สองประมาณสองทุ่ม
ทุกวัน
สองทุ่มทุกวันที่เจ๊หยุด
แล้วคนจะรู้กันเลย
ไม่รู้ค่ะ เปิดเจอก็เจอค่ะ
ตายละ
อีบ้า
แม่คุณแม่เขาเป็นแม่ค้าติดๆใช่ไหมไฮ
ชอบ เอ อ
บอกอะไรนะ
อ๋อ
แค่นี้ยังติดไม่พออีกเหรอ
เดี๋ยวนะเขาขาย
ยังมีติดกว่านี้อีกเหรอ
เขาขายของเนี่ยนะแล้วใครมาทักเขาว่าว้ายแพงจังเลย
อ๋อ
เออ
ไม่ได้ทำไมทำไม
ก็โหกว่าเจ๊จะทำได้แต่ละอันมันไม่ใช่มันใช้เวลาเจ๊ทำคันหนึ่งบางทีเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะคะ
โมโห เออ เออ
เออเออพี่พี่มาพี่มา
เจ๊เคยตั้งหกร้อยห้าสิบบาท
โอ้แพงจังเลยอ่ะ
แพงจังเลยเจ๊ขายแปดร้อย
อ้าว
อ่า
อุ้ยแพง
แพงอีกแล้ว เก้าร้อยห้าสิบค่ะไม่ต้องไม่ต้องต่อ
โอ้
ยิ่งต่อยิ่งขึ้นค่ะ
โมโห
เหรออ๋อเหรอแล้วมีเวลาแบบยิ่งต่อยิ่งขึ้นแล้วขายได้อะมี
ยิ่งต่อยิ่งขึ้นค่ะ เจ๊เจ๊สงสารครับบอกอย่าต่อกูอีกนะ ตอนนี้พันห้าก็แพงพอแล้วค่ะ
เออเออเห็นบอกว่ามีฝันสูงสุดของตัวเองคือการเป็นผู้กำกับ
อ๋อก็มันเป็นทุกคนย่อมมีอาชีพของแต่ละคนแล้วก็ความจุดสูงสุดของอาชีพของแต่ละคนมันมี
อืมค่ะ อืม
ค่ะ
เราก็อยากไปถึงจุดนั้น
อยากไป ค่ะอยากเป็นเป็นผู้กำกับละคร
สักเรื่องนึงถ้าเกิดว่าเออเป็นแนวไหนเนาะ
แล้วคนจะ เอออาเชิญ เออเนี่ยแนวแนว
เจ๊เจ๊เห็นฮาฮาแต่เจ๊ชอบดราม่า
เฮ้ย
อืม
ตอนนี้ที่ที่ทำอยู่ทุกวันส่วนมากที่ที่ทำอยู่ของอโยจะเป็นละครแนวดราม่าหมดเลย
สำหรับหนูนะหนูมองเจ๊ม้าพี่อะเหมาะกับคำคำนี้ที่สุดเลย
คือ
หัวหน้าครอบครัว
โอ้โหขอบคุณค่ะ
จริงๆนะ จริงๆนะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
แต่แม่รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือลูกอะพี่เป็นที่พึ่งพิงเป็นหลักให้เขาได้เลยอะไรเงี้ย
อืม
ขอเสริมอีกนิดนึงตักอาจจะไม่เหมาะแค่ในครอบครัวเหมาะกับสังคมตอนนี้ควรจะดูพี่เป็นเยี่ยงและอย่าง
ใช่คุณผู้ชมนี่คือตัวอย่างของพ่อบ้านใจกล้านะคะกล้าที่จะลงมือกล้าที่จะทำกินเพื่อที่จะหาเงินนั้นนะมาเลี้ยงในครอบครัวของตัวเองเ
ต้องอยู่ให้รอด
ค่ะ
หมือนกับแขกรับเชิญของเราวันนี้เจ๊ม้าขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ๊ม้า
ขอให้ขายของดีๆทำไม่ทันแล้วให้พี่ได้เป็นผู้กำกับสมใจนะพี่
ขอบคุณ
มีแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมค่ะแซ่บเหมือนกันแต่ว่าช่วงหน้าจะคุยเรื่องอะไรสักครู่เดียวค่ะ
อ่า ครับ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหา
ร่วมทำมาหากินโดย G Plus Sneaker Unlock Your Style ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่าผสมมัลติวิตามิน B
มิสแกรนด์ปี สองพันยี่สิบ ได้แก่ ได้แก่ ได้แก่
ปากกาเธอ
สุนารี
ไม่จะเหมาะสมไม่ต้องรับ
สวยสวยดูทุกอย่างครบถ้วนเลยหน้าตาผิวพรรณ
มาแย่งต่อหน้าแขก
นี่
น่ากลัวมาก
สวยมากเลยอ่ะดูสิ
คุณพี่คะไม่ควรได้แต่ท่าแล้ว
เพราะนี่เป็นเวทีมิสแกรนด์แต่ว่าแต่บังเอิญว่าโฆษกเขาพูดไม่จบจริงๆแล้วมิสแกรนด์มัมแกรนด์มัมเออลูกสองก็ควรจะให้เขาล่ะ แต่สวยนะ
สวยพี่พี่สุค่ะ
ทุกคนมีมงแล้วสวยหมดขอโทษนะแหมคุณก็โวยวายจังเลยนะคุณคงอยากได้เขา มานี่ลองดูที่คุณใส่ที่เออมันจะสวยไหม เฮ้ย
เดี๋ยวนะคะสวมแบบเหมือนไม่เต็มใจอะไรก็ไม่รู้
คุณพระคุณเจ้า มาวางวาง
เอาเก้าอี้มาให้คุณณวัฒน์
ทุกคนมีความสวยที่ไม่เหมือนกัน ไปเขาเรียกว่าความสวยเป็นปัจเจกอ่ะนะฮะนักเรียน ยังไม่ได้สวัสดีเลยเนี่ย
สวัสดีคุณณวัฒน์
สวัสดีค่ะ
คุณณวัฒน์
เดี๋ยวก่อน เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมตั้งแต่เคยประกวดเวทีมิสแกรนด์
ตั้งแต่มิสแกรนด์ไม่เคยมีแย่งกันแบบแบบอย่างเงี้ยไม่มีฮะก็คือทุกคนจะต้องยอมรับกฎกติกาเราอยู่กันนานเราบอกกันว่าคนเราเนี่ยเราไม่ได้แบบจบที่การได้มงกุฎ ชีวิตคุณอาจจะเป็นดาราเป็นพิธีกรเป็นนักแสดงเป็นนู่นเป็นนี่แล้วถ้าคุณทำกิริยาแบบเนี้ยเหมือนที่คุณทำกันสองคนนะมันไปไหนไม่รอด ถูกไหมฮะ
จริงๆ
แล้วคุณไปกระชากเขาเนี่ยของเขากฎหมายถ้าเขาจับนะเป็นอาญานะ
อ๋อ
อ้าวเขาได้ก็เป็นของเขาอ่ะล้านสองก็เป็นของเขาอ่ะแล้วคุณไปแย่งสมบัติเขาอ่ะ
มงกุฎของมิสแกรนด์เท่าไหร่นะ
หนึ่งล้านสองแสนบาท คนชนะก็ได้บ้านได้รถได้เงินอีกหนึ่งล้านแล้วก็ มีตำแหน่งเป็นนักแสดงทางช่องวันด้วยเซ็นสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะน้องพัชชาได้นะครับก็ฝากไปด้วยในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเด้อ
สวยสมมงทุกปี
ถามนิดนึงในฐานะเป็นกูรูอ่ะคนนี้ความสวยของคุณคืออะไร
ความสวยที่ฉันไม่รู้รู้แต่ความสวยมีมาตลอด
ความสวยคืออะไร
สำหรับหนูนะหนูมองว่าเป็นผู้หญิงที่มีความเป็นกุลสตรี
โอ้ยตอบแบบนางงามเลยอ่ะ
เออ
เอาแบบฮาๆสิ
เอาจริงๆความสวยมันไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มีนิยามที่ชัดเจนใช่ไหมบางคนอ่ะทำไมอ่ะ bobby เขาถึงเลือกพี่หนุ่มแหม่มเป็นภรรยาทั้งๆที่แบบมีผู้หญิงหลากหลายเพราะสวยที่สุดของเขาเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดคนทางบ้านคิดว่าสวยไม่พอหันมาทางนี้ครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ภายใต้บริษัทมิสแกรนด์นี่เป็น face serum นะครับบอกเลยว่าอันนี้ไม่ได้มารายการนี้อยู่ประมาณสักเกือบเดือนนะ
ใช่
คิดถึงคิดถึงเพราะว่าที่สำคัญที่สุดก็คือมีงานที่เราต้องทำแต่กำลังจะกลับมาบอกว่าโปรโมชั่นวันนี้เป็นโปรโมชั่นที่แปลกและแหวกแนวมากไม่เคยขายนะครับ face serum เจ็ดหลอดอย่างที่เห็นอยู่ข้างหน้าเลยอย่างมากก็มีสี่หลอดผสมนุ่นหน่อยหรือไม่ก็ห้าหลอดผสมนี่นิดแต่วันนี้จัดไปเลยเน้นๆเจ็ดหลอด face serum เต็มเต็มแบบนี้ราคากว่า สามพัน บาทแต่วันนี้จำหน่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทข้อ
ไม่ทัน
โปรแรง
โปรแรงมาก
พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดหลอดเลย
เจ็ดหลอดเลยถ้าใครใช้ฟุ่มเฟือยนะครับบางอย่างบางคนเขาใช้สองดอกนะฮะก็อยู่ได้ถึงประมาณไม่ต่ำกว่าห้าเดือนสารสกัดที่สำคัญมากเลยเป็นเพื่อนของคุณไฮอาภาพรเก่า
คือ
โบท็อกครับมาจากประเทศสเปนมีเปปไทด์แปดเวลาที่ใครหน้าเหี่ยวหน้าย้อยหน้าคล้อยมุมปากตกหางตาตกมีตีนกาเยอะๆหน้ามีรูขุมขนกว้างๆเจ้าตัวนี้จะช่วย lifting ขึ้นเพราะเราจดทะเบียนไว้กับสารสนุกเป็น lifting and whitening นะครับและมากกว่านั้นมี บี สาม ฮะพี่หนุ่มแหม่มมี บี สาม จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งจะทำให้หน้ามันสว่างกระจ่างเนียนใสบอกเลยใครที่มีหน้าจุดด่างจุดดำมีริ้วมีรอยเยอะ
ๆไหมคะช่วยได้ไหม
ช่วยได้สิครับมันช่วยทำให้สว่างกระจ่างเนียนใสและโปรโมชั่นนี้ไม่มีอย่างอื่นผสมเพราะฉะนั้นอนุญาตให้ทาคอได้ด้วยและที่สำคัญ eye cream คุณไม่ต้องทาแล้วเอาตัวนี้ทารอบตาเลยทารอบตาเลยแล้วก็กดกดกดบริเวณตาที่บวมตาที่คล้อยตาที่มันป่องๆออกมาและใช้ได้ทั้งเพศชายและเพศหญิงช่วงมิสแกรนด์มีบางวันผมนอนแค่สองชั่วโมงนะพอจะเสร็จตีสามแล้วก็ตื่นห้าโมงตีห้าแล้วก็ตีหกโมงเช้าบ้างขอโทษนะพอรู้ว่ามันเป็นอาการแบบนี้ปั๊บก่อนนอนอ่ะจะใส่แบบเยอะมากใส่แบบไม่สนใจใครแบบแฉะเลยแล้วก็นอนไปเลยนอนสามชั่วโมงตื่นขึ้นมาหน้าก็ใสเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการหน้าแบบฉ่ำวาวหน้าเด้งหน้ามีออร่าถึงแม้ว่าอาจจะพักผ่อนไม่พอ face serum ช่วยคุณได้ย้ำโปรโมชั่นในวันนี้ครับคุณครับหนึ่งเซตมีทั้งหมดเจ็ดหลอดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหลอดเจ็ดหลอดนี้เป็นหลอดสูญญากาศถ้าคุณไม่โทรช่วยไม่ได้เพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโทรทันทีที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ แอท ที เอส เอ็ม แปด ส่งฟรีทั่วไทยนะครับและเก็บเงินปลายทางนะครับเราก็ไม่คิดเงินเพิ่มย้ำอีกทีหนึ่งเบอร์โทรสำคัญมากไม่ต้องโทรไปที่อื่นนะเดี๋ยวตีนะฮะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ แอท ที เอส เอ็ม แปด ย้ำนะรีวิวเขาดีมากถ้าคุณยังไม่มั่นใจคุณกด Google เข้าไปเลยแล้วคุณ search face serum คุณ search แค่นี้ไม่ต้อง search คำว่านางงามมันจะขึ้นมาเป็น face serum นางงามบรรทัดแรกเลยและคุณลองกดเข้าไปดูนะครับไม่ว่าจะเป็น image ไม่ว่าจะเป็นคลิปไม่ว่าจะเป็น Facebook ดูซิว่าใครด่าถ้าด่าเยอะๆไม่ต้องซื้อ แต่คนซื้อซ้ำเยอะมากเดือนที่ผ่านมาซื้อไปเป็นยอดทั้งหมดไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ล้านบาท วันนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นที่คนใช้อยู่แล้วควรจะต้องจัดเพิ่ม
ครับ
หรือคนที่ยังไม่เคยเปิดใจต้องรีบจัดครับของถูกของดีมีที่นี่ตั้งใจทำ ยี่สิบสี่ ปีในวงการบันเทิงนะครับบอกเลยว่าต้องการทำให้ทุกคนนั้นได้ใช้ของดีและมั่นใจในตัวผมได้ โทรทันที ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ แอท ที เอส เอ็ม แปด บอกเลยส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางก็ไม่ชาร์จเงินเพิ่มบอกเลยใครที่มีปัญหาทั้งหมดที่พูดมากล้าท้ารับรองเช้าเย็นเช้าเย็นรับรองได้ว่าสะใจหน้าสว่างกระจ่างเนียนใสครับ
เจ็ดร้อยเท่าไหร่พี่
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
วันนี้ขอบคุณเซรั่มนางงามและคุณณวัฒน์ค่ะ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะอย่าลืมนะน้ำขึ้นให้รีบตักเจ้าหนี้ทักให้รีบจ่าย แล้วเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับทางช่องวันกดสามสิบเอ็ดวันนี้เราทั้งคนลาไปแล้วสวัสดีครับ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ